สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองครับมื้อนี้ว่าจะพาไปเบิ่งอ่าเขาซ้อมติ่นแต่ว่าไฟดับ มีคลิปคลิปเด็ดคลิปหนึ่งจ้า พาไปเบิ่งแดนไส้ล่องสุดเตยจ้าน้องต้าจ้าไปดูกันเลยค่ะ
เออตานี่สุนิเปะอยู่
สุดนี่คือหัวหน้า
เอา
ไม่คือหัวหน้ามันสวย สวยมากหัวหน้าใส่สวยมาก
เอา
จ้า ไม่ใส่แล้ว
ขี่ให้ข้อไปสุด
เว้ย
ไม่เป็นแฟน
ชุดน้ำเงินเหรอรอบนี้
ถอดออกนี่
แม่มึงถอดก่อน
เฮ้ยมึงกับเบอร์พี่ก่อนไม่ใช่เนี่ย เปิดผีออกนี่แน่
พอแล้ว
พี่ว่าอย่างเดียวคุณนะ
น่าจะมีส้นสูงเนาะ
ส่วนสูงปัวอยู่หุ่นอยู่ของ
เออที่ของฉันก็มีแต่สูงสูง
มันใช่
ไปที่ละ
เอออีปอดดี
เดี๋ยวฉันมาให้ด้วยเอาบ่
เอา
บอบอบ
บ่บ่
อย่ามาแต่ง
บ่บ่บ่
พอแล้วก็ได้สักอย่าง
บอมันได้อยู่แบกเอา แบกก็อีก มันได้อยู่มันได้อยู่
ความพยายามของกระเทย คัดตัวมานี่
แต่แต่คนก็น่าสู
นี่แน่
ใส่ได้ใส่ได้อยู่ฮะหันหลังมาเด้อ
เออ
เออ ใครบ่ใส่เสื้อนี่คือโซ่สิวคือโซ่อันสวนมันสับปะหลังโหลด
นี่มีนกผมย้ายนกตุ่ม
น้องตุ้มไม่แบบสาวสมน้อย
ต้องตุ้มบ่
เออ
เอาเดี๋ยวหัวหน้าใจมันคือไปจับเบิงวะ
อีบ่เป็นตะเบิงบ่
หัวหน้าใจแล้วคืองาม
อีนี่ใส่กะงามแต่มาใส่ส่วนสูงเข้าไปครับว่ามันแปดบอลเลยนี่
โอ้ย
ไปลองคุณนอกแบบดีเนาะ
เออ หุ่นแล้วเป็นไส้เอส
อุ้ยซีบแตก เอาพอแมนซีบไหล
พอแล้ว
หุ่นบอลน่ะเป็นไส้เอสไส้เอสสวยด้วยนี่ใส่ใส่กล้วย
คุณ ไอเวียน
ที่พวกหิมะตกออกมาเลยนะ
ไอเวียนคุณเวียนตันอ่ะ
มีอีกไหม
เลย แบบดี
ต่อเลย
กูงงมาแดนซ้าย
ใจดี
สวย
โอ้ยว่าจะสิมาจัดบนบตื่นนะจ๊ะ
หาก่อนมืออื่นบ่ใช่เนี่ยเอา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 
นี่
ว้าเนี่ยคนงาม
ขาดบอล
นี่ อู้นะนะนะ
งาม
ใส่แล้ว
เพจอะไร
นี่นะ
อ๋อ
เอาฝากมาสิก่อน
ไม่อยากว่าจะมาสั่งมาสุดนี่มันเขียนเส้นบ่ได้แต่ว่า
มันได้อยู่นะนี่นะ
ได้อยู่ เป็นประตองแตงเพจอ่าน
โอ้ยหลังกูมันใหญ่มันก็สิไปหัว
เว้ย หันหน้าไปหาแม่
เอาเอาเอาอีหยังไง นเปิดหีนะโอ้ยคนที่ได้ยะทายคือ
จะจีคืนเฮ็ด
เปิดทีนี่
ลองสุดมาเนี่ยตา
จับนม
คุณแม่เอาสุดมาอีตาลองสุดมาเนี่ย
ลองซื้อไว้บอก
เออต้องเทสเด้
ไม่ชุดเนี้ยมันต้องใส่กับบิ๊กสีบิ๊กบอบ
สีน้ำเงินเนาะ สวยนะ
กูหัวเด้อ มันห่อนด้วย
สวยเลย
ซ้อมเต้นกับใส่ชุดนี่ละเอากูถอดว่าอะไรกูอีข้านถอด
แม่ขายเอาสุดมาเล่ขาย <laughs> ที่คำแมวแล้วเจอ
เอาซื้อมาขาย
มันก็ตรงไง
อันนี้สุดบางเด้ออันนี้สุดสีฝันสุดบาง
อาท่านี้ดู
สุดบางสกุล
ชุดนี้ดูท่านี้ดูเอ้ยท่านี้
จุฬาอย่ามาแต่ง
คอนเสิร์ต
พอแล้วมันหันออก
เออเอาพอแล
เปลี่ยนสุดไหมเปลี่ยนสุด
เอา
้ว
ไหม
ออกมันหันพี่เตี้ย
กูแก้บ่เป็นกูมาตายแล้ว
พี่เตี้ย
เกี่ยวว่าเป็น
มาแต่
โอ้ยอีควาย
นี่จะมีดปาดออกไหมวะ
คุณดึงออกรถนะคะเอาออกให้แน่
โอ้
เร็วๆ
เปลี่ยนสุด
เปิดที
เปิดนี้ก่อนเบิ่ง
ในใจก็ไม่อยากเอาออกดอก
มันหันออกกันแน่เร็วๆพอแล้ว
เอาใส่สูทไหมเพื่อนแน่
คืออันซินเดอเรลล่าเลย
เปลี่ยนสูทใส่ใส่สูทใหม่
ที่เดี๋ยวเวลาตอนตายบอก
เป็นเจ้าหญิงไง
ใส่สูทใหม่ใส่สูทใหม่
นี่เป็นเจ้าหญิง สุดหัว
อะไรอ่ะผู้ใดสั่งที่นอน
ผู้ใดสั่งอหย่างมันสู
บอสสั่งที่นอนให้ใหม่เหรอ
ตอแหลเขาจะมาเล่ขายตี
ว่าขายมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
ไอ้อุ่มหรือเปล่าตัว
เอาไปเราไปส่ง
ดึงลงนี่แน่
แต่ยังดอกเอาเร็ว
มันเป็นไปได้
สุดอันสุดฟันเสือแดนไส้ป่ะนี่
เดี๋ยวเอาเสือข้างในก่อน
ปา จุกหีความอีผากมึง
เอาเสือ
ถอดออก
โอ้ย อนาจาร
เมื่อกี้ไปร้านชาบอ
จะสาย
ดึงขึ้นนี่
อีหอดหามึงนะ
เออเด็กใจของกูไม่ได้เป็นเด็กแต่ของอีก
เอาขึ้นสูงแท่นมนะอยู่คอพุ่น
เริ่มเวเมย์มาข้างหลัง
ลง
เมย์มาข้างหลัง
มันเดือดอะไรแห้งบ่
กูหัว
มันบ่หอดด้วยนะแตกซะสุดกูเนาะ
สุดเขาสุดเพิ่น
ได้อยู่
ไม่ดีหรอก
เอาหูได้อยู่
แบบเขาอีก
เดี๋ยวจำได้
แบบเขาอีก แบบเขาอีก
ดังแอนแอนดังแอนแอน
อันนี้ก็คือความ อุ้ยได้เสย
อุ้ย
โอ้ย
เลิศเลิศ
สุดสูงดิ
ว่าแต่บ่ออก
สวย
อุ้ยหุ่นแบบสรีระเอองาม
นี่
เอาก็สิหยอดอ่ะ
ละนางละนางต้องตกแล้วไหม
โอ้ย
อันนี้อันนี้ความจริงของน้องต้า
ได้หยังมันก็ไม่เย็นว่าหยังหน้าห้วย
มิส มิสแกนเร็วๆมิสแกนเร็วๆมิสแกนเย่านตัวเร็ว
ย่างแบบมีดดู
โอ้ย
เร็วเร็วๆจะ
เดินแบบมีด
ย่างแล้วก็เทิร์นน่ะนะเร็วๆสิได้ซ้อนลองสุดใหม่
บอกไง
เอาละจะทายให้อย่างเงี้ยแน่
บอกเร็วๆบอกว่าสไทยได้
บอบอ
มิ
บ้ากูกับบ่ถอด
มิสแกนศรีสะเกษด้วยนี่
บอกว่าสไทย
เก่งแท้
มันถอดแบบยาก แต่ว่าหุ่นหุ่นแบบได้เลย แบบเบา
เอา
แบบว่าสะโพกมันเบาเขาไหม
บอเป่าหนา
สะโพกกับเบ้าหนารูปคือกันเลยครับ
อ่ะเปลี่ยนสุดคือกันเนาะเปลี่ยนสุด
โอ้แรงอยู่นะ
เตะหนาได้ก็โดดเตะหนาแล้วเดี๋ยวนี้
เอาไปเอาส้นสูงมาใส่
น่ะสุดน้ำเงินมาให้นี่สุดน้ำเงิน
ดูลา
ซื้อไม่ใส่คุณบอก
เรื่องเงินยังอีกวะนี่
อืมเออ
คุณบอก ถอดออก
โอ้ย
นายมาถอด
พ่อละลากูว่า
โอ้ยเราได้ต้องหายไปกับบ้านมา เฮ้ยมาถอดก็ถอดง่ายแท้
เอามันหลุดลงเสือเนาะ
บ่ใส่หาแต่กูหาแต่
คันมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อมักน้องตากะ สอบถามได้นะคะว่า Facebook เฟซอย่างน้องตาซื้ออย่างนะคะหมิ่นมาได้นะคะในคลิปนี้จ้า คลิปนี้ก็ลาสำนีนะก่อนนะคะ
พี่บานไม่อยาก
สวัสดีค่ะ